มรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 17 มีนาคม ภาพรวมของทั่วโลกในวันนี้นะครับ การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นจากวันก่อนจาก 300,000 คนเป็น 400,000 คนต่อวันครับ ประเทศที่ยังมีการระบาดมากคือบราซิลกับสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาครับผู้ติดเชื้อแต่ละวันยังไม่สูงมากนะครับ เที่ยวนี้เป็นระดับ 50,000 คนต่อ 1 วันครับ การตายก็เป็นระดับแค่ 1,000 คนต่อ 1 วันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของสหรัฐอเมริกาวันนี้อยู่ในระดับที่ดีครับ ไม่สูงมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ บราซิลครับ การระบาดเดิมสูงอยู่แล้ว วันนี้สูงขึ้นอีก วันนี้ถึง 80,000 คนต่อ 1 วันครับ นับว่าเป็นการสูงที่สุดในโลกครับ อินเดียครับ การระบาดกลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับจากหลังจากลดลงไปแล้ววันนี้กลับเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 20,000 คนแล้วนะครับ และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยุโรปนะครับ ยุโรปตะวันตกหลังจากล็อกดาวน์แล้วก็ดีขึ้นครับ แต่ฝรั่งเศสครับเพิ่มขึ้น เป็นระดับเกือบ 30,000 คนต่อ 1 วันแล้วนะครับ เยอรมนีครับเที่ยวนี้ก็เพิ่มเป็น 9,000 คนต่อ 1 วันนะครับ ติดตามต่อนะครับ อังกฤษครับดีขึ้นมาก อยู่ระดับประมาณ 5,000 คนเท่านั้นนะครับ ส่วนยุโรปตะวันออกครับรัสเซียดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยุโรปตะวันออกบางประเทศนะครับยังมีการแพร่ระบาดอย่างมากก็คือโปแลนด์สาธารณรัฐเช็กนะครับ ส่วนเอเชียตะวันออกครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงดีครับ ญี่ปุ่นระดับต่ำกว่า 1,000 คนแล้วนะครับ เกาหลีใต้ก็ระดับประมาณ 300-400 คนนะครับ ฮ่องกงขาลงแล้วนะครับ ส่วนในอาเซียนครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมาดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับ มีการควบคุมได้เป็นอย่างดีครับ มีการระบาดตัวเลขไม่มากนะครับ ทีนี้มาดูครับ ข่าวเด่นในวันนี้นะครับ อินเดียครับ มีผู้ติดเชื้อ COVID-19 เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหลายพื้นที่นะครับ หลังจากที่เคสของอินเดียเนี่ยเริ่มลงมาเรื่อยๆนะครับ คาดว่าตอนนี้ครับ สายพันธุ์กลายพันธุ์มีส่วนครับ ทีนี้มาดูต่อครับ การแพร่ระบาดขณะนี้นะครับ ทั้งโลกมีคนติดเชื้อนี้แล้ว 121 ล้าน2แสนคน ตายไปแล้ว2ล้าน6แสนกว่าคนครับ การแพร่ระบาดขณะนี้นะครับ ลดลงครับ แต่กำลังจะสูงขึ้น ส่วนการตายลดลงครับ ที่มาดูนะครับ มาดูการแพร่ระบาดในโลก มาดูแผนที่สีแดงก่อนครับ เป็นการแสดงจำนวนผู้ป่วยครับ แต่ละประเทศที่มีการระบาดนะครับ ก็คือการสะสมตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับ มีผู้ป่วยสะสมเป็นจำนวนมาก ยุโรปเช่นเดียวกันครับ มีผู้ป่วยสะสมเป็นจำนวนมาก ส่วนในเอเชียครับ น้อยกว่าครับ มีบางประเทศเท่านั้นนะครับ แอฟริกาใต้ก็เช่นเดียวกันครับ น้อยกว่า มีบางประเทศเท่านั้นที่มีการสะสมผู้ป่วยจำนวนมากนะครับ ส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับ มีไม่มากนะครับ ที่มาดูครับ มาดูการความรุนแรงในการระบาดแต่ละวัน มาดูแผนที่สีเหลืองครับ จะเห็นว่า จำแผนที่อันนี้เนี่ยเป็นการแสดงการแพร่ระบาด ใน 1 วันนะครับต่อประชากร 100,000 คน ส่วนที่แสดงเป็นแผนที่ที่สีแดงเข้มคือการ แพร่ระบาดรุนแรงครับ สีแดง สีส้มน้อยลง สีเหลืองน้อยลงมากกว่านะครับ มาดูครับ ก็จะเห็นว่าแรกเริ่มทีเดียวเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาครับมีสีแดงเข้มมาตลอด แต่ขณะนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงและเป็นสีส้มแล้วนะครับ ส่วนในยุโรปครับ จะมีสีแดงเข้มเป็นบางประเทศเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นสีแดงกับสีส้มนะครับ ในเอเชียครับเป็นสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ครับแอฟริกามีสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับมีสีเหลืองเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูในลาตินอเมริกาครับมีหลากหลายครับมีทั้งสีแดงเข้ม สีแดง แล้วก็สีส้มครับทีนี้มาดูครับวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 448,000 คนใน 1 วันทั่วโลกเลยนะครับมาดูต่อครับมาดู 10 ประเทศแรกที่มีการติดเชื้อมากที่สุดลดหลั่นกันตามลงไปนะครับก็คือการสะสมผู้ป่วยตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงบัดนี้นะครับ อันดับที่1ครับสหรัฐอเมริกาครับมีติดเชื้อแล้ว30ล้านคน2บราซิลครับ11ล้าน6แสนคน3อินเดียครับ11ล้าน4แสนคน4รัสเซียครับ4ล้าน4แสนคน5อังกฤษนะครับ4ล้าน2แสนคน6ฝรั่งเศส4ล้าน1แสนคน7อิตาลี3ล้าน2แสนคน8สเปน3ล้าน2แสนคน9ตุรกีครับ2ล้าน9แสนคน10เยอรมนี2ล้าน5แสนคนครับทีนี้มาดูครับมาดูอีกภาพหนึ่งนะครับมาดูภาพของการรุนแรงในการระบาดแต่ละวันนะครับของ10ประเทศแรกที่มีอันดับ ตั้งแต่สูงลดกันตามลงมานะครับ อันดับที่1ครับคือบราซิลมีการแพร่ระบาดใน1วันเที่ยวนี้นะครับ 84,000 คนนะครับอันดับที่2คือสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาถูกบราซิลแซงไปแล้วเดิมสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับ1มาตลอดนะครับวันนี้สหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 52,000 คนต่อ1วันครับเพื่อให้เป็นภาพของสหรัฐอเมริกาดีมากนะครับที่มีการแพร่ระบาดลดลง การตายก็แค่พันกว่าคนเท่านั้นนะครับรัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกาครับที่มีการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็น แคลิฟอร์เนียเท็กซัสฟลอริดาขณะนี้ลดลงมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาวันนี้ดีขึ้นเยอะมีการแพร่ระบาดตอน1วันถูกบราซิลแซงไปและบราซิลก็รุนแรงมากครับนะครับมาดูต่อครับ อันดับที่3ที่มีการแพร่ระบาดแต่ละวันรุนแรงมากคือฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสเที่ยวนี้นะครับถึงแม้ว่าฝรั่งเศสเป็นอันดับ6ของประเทศที่มีผู้ป่วยมากที่สุดในโลกแต่ว่าอันดับ3ที่รุนแรงมากสุดเพราะฉะนั้นวันนี้ฝรั่งเศสครับรุนแรงจริง มีการแพร่ระบาดถึง 29,000 คนต่อ1วันครับ จวนจะต้องล็อกดาวน์นะครับมาดูต่อครับอันดับที่4คืออินเดียครับที่มีการแพร่ระบาดแต่ละวันมากนะครับ อินเดียเป็นอันดับ3ของโลกที่มีจำนวนผู้ป่วยมากที่สุดในโลกแต่อินเดียวันนี้ครับหลังจากลงไปแล้ววันนี้เริ่มขึ้นมาแล้วตัวเลขวันนี้คือถึง 28,000 คนใน1วันกำลังจะถึง 30,000 แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อินเดียครับกำลังแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูต่อไปครับอันดับที่5 6 7 8นะครับคืออิตาลีตุรกีโปแลนด์สหรัฐเช็กนะครับทั้ง4ประเทศนี้ มีระดับการแพร่ระบาดใน 1 วันนะครับคือ 20,000 16,000 14,000 และ 10,000 เรียงลำดับตามกันลงมานะครับเพราะฉะนั้น4ประเทศนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีการแพร่ระบาดอย่างมากนะครับ อิตาลี มากพอๆกับฝรั่งเศสนะครับตุรกีมากครับ โปแลนด์สหรัฐเช็กเป็นยุโรปตะวันออกครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีประเทศหนึ่งครับอันดับ 9 ยูเครนครับ ก็คล้ายๆกับโปแลนด์และสหรัฐเช็กนะครับ แต่ว่าความรุนแรงน้อยกว่า ยูเครนมีประมาณแค่ 9,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับ มาดูอันดับ 10 ครับอันดับ 10 ที่มีการแพร่ระบาดต่อ1วันรุนแรงคือรัสเซียครับรัสเซียวันนี้ดีขึ้นเยอะนะครับรัสเซียเป็นอันดับที่ 4 ที่มีคนติดเชื้อได้มากสุดในโลกเพราะฉะนั้นวันนี้รัสเซียดีขึ้นมากครับ ขาลงครับเหลือเพียง 9,000 คน 1 วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะเห็นว่าภาพในยุโรปวันนี้หลากหลายครับนะครับมีทั้งคุมได้อยู่มีทั้งระบาดรุนแรงมาดูต่อครับมาดูในยุโรปนะครับในยุโรปมาดูก่อนนะครับว่าชาติที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดลดหลั่นกันตามลงไปนะครับอันดับที่ 1 รัสเซียครับ 2 อังกฤษ 3 ฝรั่งเศส 4 อิตาลี 5 สเปน 6 เยอรมนี 7 โปแลนด์ 8 ยูเครน 9 สาธารณรัฐเช็กนะครับนี่มาดูครับมาดูการแพร่ความรุนแรงของการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับในยุโรปครับอันดับที่ 1 2 ครับฝรั่งเศสอิตาลีเรียนให้ทราบแล้วนะครับ2ชาตินี้รุนแรงมีปัญหาต้องล็อกดาวน์อิตาลีล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับ อันดับ 3 4 5 นะครับคือโปแลนด์สหรัฐเช็กยูเครน4ประเทศนี้เป็นยุโรปตะวันออกครับที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างรุนแรงนะครับ ขณะที่โปแลนด์เช็กแล้วก็ยูเครนอยู่ในอันดับท้ายๆของ1ใน10นะครับของการที่มีความ ผู้ป่วยผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดในยุโรปแต่ว่ามีความรุนแรงในแต่ละวันมากนะครับเพราะฉะนั้นยังรุนแรงอยู่นะครับ ต่อไปอันดับที่ 6 ก็คือรัสเซียครับรัสเซียเรียนให้ทราบแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า ลงมาดีมากๆเลยนะครับอันดับที่ 7 ครับเยอรมันครับเยอรมันยังเป็นลูกผีลูกคนนะครับคาดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น อาจจะต้องมีการล็อกดาวน์อีกต่างหากนะครับติดตามมันต่อนะครับอันดับที่ 8 โรมาเนียมาดูอันดับที่ 9 ดีกว่านะครับอันดับที่ 9 อังกฤษครับ อังกฤษเป็นอันดับ 2 ที่มีผู้ติดเชื้อมากสุดในยุโรปแต่เป็นอันดับ 9 ที่มีความรุนแรงในแต่ละวันมากที่สุดเพราะวันนี้อังกฤษครับขาลงเป็นอย่างดีครับเหลือเพียง 5,000 คนใน1วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้สรุปได้ว่ายุโรปตะวันตกมีบางประเทศที่กำลังมีปัญหายกตัวอย่างเช่นฝรั่งเศส อิตาลีนะครับยุโรปตะวันออกรัสเซียดีแต่บางประเทศนะครับมีปัญหาเช่นโปแลนด์สหรัฐเช็กยูเครนนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามมันต่อไปครับน่าสนใจมากนะครับ และขณะนี้ยุโรปก็มีการแพร่ระบาดระลอกที่ 3 แล้วนะครับมาดูต่อครับมาดูในเอเชียนำโดยอิสราเอลก่อนนะครับ อิสราเอลเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงครับต้องทั้งล็อกดาวน์แล้วก็ทั้งฉีดวัคซีนนะครับวันนี้อิสราเอลมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง1,000 กว่าคน1วันเท่านั้นประสบความสำเร็จครับอันดับที่ 2 มาดูครับของเอเชียนะครับจีนครับ วันนี้เหลือเพียง13คนใน1วันเท่านั้นและ13คนนี้เป็นการแพร่ระบาดมาจากต่างประเทศเท่านั้นในจีนไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศครับ ติดตามมันต่อนะครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับดีขึ้นนะครับญี่ปุ่นวันนี้แพร่ระบาดเพียง700กว่าคนเท่านั้นต่ำกว่าพันแล้วนะครับเกาหลีใต้ครับแพร่ระบาดประมาณ 300-400 คนวันนี้ก็300กว่าคนเท่านั้นนะครับส่วนฮ่องกงครับขาลงแล้วนะครับหลังจากมีการ super spreader มาช่วงหนึ่งแล้ววันนี้ลงมาเหลือ18 คนแล้วกำลังลงนะครับ มาดูต่อครับ ในอาเซียนก็ดีกันหมดเลยยกเว้นฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับอย่างขณะนี้ครับอินโดนีเซียนะครับจากการระบาดแต่ละวันเป็นหมื่นวันนี้เหลือเพียง 5,000 คนนะครับฟิลิปปินส์ครับเคยลงมาถึงระดับ 1,000 วันนี้กลับเพิ่มขึ้นมาถึง 4,000 คนต่อ 1 วันนะครับยังไม่ดีครับเมียนมาครับวันนี้เหลือเพียง 15 คนต่อ 1 วันเท่านั้นมาเลเซียครับก็คงระดับครับประมาณ 1,000 คนต่อ 1 วันครับ ส่วนสิงคโปร์คุมได้เป็นอย่างดีประเทศไทยกำลังคุมอยู่นะครับ ส่วนเวียดนามครับวันนี้คุมได้ดีครับเหลือเพียง3คนเท่านั้นนะครับออสเตรเลียก็คุมได้ดีครับเหลือเพียง17คนเท่านั้นนิวซีแลนด์ก็ เหลือเพียง2คนเท่านั้นครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับมาดูข่าวเด่นในวันนี้นะครับเรียนให้ทราบแล้วว่าอินเดียครับกำลังเริ่ม ระบาดนะครับขณะนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหลายพื้นที่ครับนะครับ แล้วก็คาดว่าสายพันธุ์กลายพันธุ์มีส่วนเป็นอย่างมากในการระบาดครั้งนี้ครับนะครับมาดูครับในระยะเวลา6วันที่ผ่านมานี้นะครับตัวเลขของการติดเชื้อรายใหม่ของอินเดีย มีมากกว่า 20,000 คนใน 1 วันนะครับติดต่อกันมาถึง 6 วันนะครับเพราะฉะนั้นครับวันที่ผ่านมาแล้วนี้เนี่ยมีมากกว่า 26,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงครั้งแรกหลังจากที่ลงมาตั้งแต่ 19 ธันวาคมนะครับทำให้กังวลว่าอาจจะเป็นการเริ่มการระบาดระลอกใหม่ของอินเดียครับนะครับและตัวเลขทางสาธารณสุขของอินเดียครับพบว่ามี 8 รัฐที่มีตัวเลขการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรัฐที่เป็นแชมป์คือรัฐมหาราษฎระนะครับซึ่งมีการระบาดมากที่สุดตามมาด้วยรัฐปัญจาบรัฐกรนาฏกะนะครับรัฐคุชราชทมิฬนาทูนะครับฉัตติสคละนะครับมัธยประเทศและรัฐหรยานานะครับทั้งหมดนี้ครับอินเดียครับกำลังมีการเริ่มนะครับเริ่มขณะนี้อินเดียครับได้พบสายพันธุ์กลายพันธุ์ทั้ง3สายพันธุ์นะครับที่มาจากอังกฤษบราซิลและแอฟริกาใต้ครับนะครับท่านประธานาธิบดีโมดีนะครับได้ย้ำครับถึงเรื่องมาตรการสาธารณสุขที่ต้องเข้มงวดนะครับ คือการเว้นระยะห่างแล้วก็การใช้หน้ากากอนามัยอย่างเข้มงวดนะครับนอกจากนี้ครับยังเสนอให้แต่ละรัฐนี้เนี่ยใช้วิธีการ micro-zoning นะครับคือการแบ่งการล็อกดาวน์เป็นโซนเล็กๆแทนที่จะล็อกดาวน์เมืองใหญ่ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งให้เร่งการตรวจไวรัสแล้วก็เร่งการสอบสวนโรคอย่างรวดเร็วนะครับภาพการระบาดชัดเจนมากครับที่รัฐมหาราษฎระนะครับและมัธยประเทศ และอีก 70 เขตก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับถ้าคุมไม่อยู่อินเดียจะต้องเผชิญกับการระบาดในระลอกที่ 2 อย่างแน่นอนครับในขณะเดียวกันครับอินเดียก็เร่งฉีดวัคซีนให้ครบตามเป้าหมายด้วยนะครับขณะนี้นะครับอินเดียเร่งฉีดวัคซีนทั่วประเทศครับถึงระยะที่ 2 แล้วนะครับฉีดให้โดยระยะนี้ฉีดให้ประชาชนอายุเกิน 60 ปีครับเกิน 15 ปีที่มีโรคที่มีความเสี่ยงนะครับเขาผ่านการฉีดระยะที่ 1 มาแล้วซึ่งฉีดไปจำนวนประมาณ 35 ล้านโดสนะครับฉีดให้แก่พนักงานสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ด่านหน้ารวมทั้งคนบางคนที่อายุเกิน 60 และ 45 ปีที่มีความเสี่ยงต่อโรคจำนวนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับอินเดียครับวันนี้เริ่มสัญญาณของการระบาดในระลอกที่ 2 ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอินเดียจะฉีดวัคซีนทันไหมการแพร่ระบาดของสายพันธุ์กลายพันธุ์จะเป็นอย่างไรติดตามต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเรานะครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี